สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Black Clover กันในเซิร์ฟเวอร์ไทย ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงหีบในการเลือกเศษตัวละคร SSR ฟรี 5 กล่องว่าเราควรจะเลือกทำตัวละครตัวไหนขึ้น 5 ดาวดีก็ไอเศษอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเศษที่จะได้รับมาฟรีนะครับผมและเราก็จะสามารถทำการเลือกได้ด้วยว่าตัวละครตัวไหนที่เราต้องการเศษในการนำมาทำขึ้น 5 ดาว ก็จะมีตัวละครทั้งหมด 10 ตัวที่เราจะสามารถเลือกได้นะครับก็จะเป็นแวนเจนหัวหน้าหน่วยแจ็คนะครับหัวหน้าหน่วยโนเซลหัวหน้าหน่วยวาดรูปเลโอโพเซลลี่มาโลตัสเอ้ยไม่ใช่โลตัสสีลาเดสโลตัสแล้วก็ชาร์ลอตนะ ทั้ง 10 ตัวนี้เนี่ยเราจะเลือกตัวละครตัวไหนทำขึ้น 5 ดาว มันถึงจะคุ้มค่าและก็ใช้งานได้ในระยะยาวนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูก่อนแล้วกันนะครับผมว่าวิธีการได้หีบในการเลือกเศษตัวละครนี้เนี่ยแบบฟรีๆเราจะหาได้จากไหนนะครับให้เรากดไปที่เนื้อเรื่องนะพอเรากดมาที่ตรงเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะวาร์ปเรามาแต่ละ map แต่ละ map นะครับซึ่งแต่ละ map เนี่ยมันจะมีบันทึกการผจญภัยอยู่ ให้เรากดเข้าไป แล้วก็ดูตรงชื่อเสียงในโลกตรงนี้นะครับมันก็จะมีบอกอยู่นะครับผมว่าเลเวลชื่อเสียงเวลาเราทำการอัพขึ้นเนี่ยเราจะได้รางวัลอะไรบ้างนะครับถ้าผมอัพขึ้นเลเวล2แล้วเนี่ยผมก็จะได้รับเป็นตั๋วเลือกหน้าสกิล SR นะพอขึ้นเลเวล3ผมก็จะได้เป็นเศษชิ้นส่วนจอมเวท SSR นะครับพอเลเวล4เนี่ยก็จะได้เป็นหีบในการเลือกชิ้นส่วนจอมเวท SSR นั่นเองนะก็ผมได้เก็บในด่านที่3นะครับผมถึงเลเวล4เป็นที่เรียบร้อย และทีนี้เรามาดูกันนะครับผมว่าถ้าเราต้องการที่จะฟาร์มนะครับผมเลเวลชื่อเสียงแบบไวๆเนี่ยเราจะฟาร์มยังไงให้ไวที่สุดนะ วิธีแรกนะครับก็จะเป็นการทำ quest ชาวเมืองชาวบ้านนั่นเองนะ เข้าไปทำด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ตรงนี้ก็ได้ค่า XP ที่เยอะเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ได้ XP ที่เยอะที่สุดนะครับผม เพราะว่าถ้าเราต้องการที่จะฟาร์มรางวัลชื่อเสียงจริงเนี่ยให้เรามาทำการฟาร์มที่ด่านสายสัมพันธ์ตรงนี้ แต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมีระดับความยากอยู่นั่นเองนะ ยิ่งเราสามารถทำการฟาร์มความยากระดับฝันร้ายได้เนี่ย เราก็จะได้มา 1 ด่าน 1 รอบนะครับ บวก 150 แต้มเลยนะ หรือว่า 150 XP แต่ถ้าเราไปฟาร์มด่านยากเนี่ยมันก็จะลดลงมา 50 นะครับ ส่วนด่านปกติเนี่ยก็จะได้เป็นแค่ 50 เท่านั้น เพราะงั้นถ้าใครจะปั๊มก็เอาตัวละครจอมเวทที่ค่าสายสัมพันธ์ยังไม่ถึง 10 เนี่ย เอามาลงนะครับ แล้วก็ตัวแบกสักตัวหนึ่งนะ ในการมา auto farm ด่านนี้นะครับ แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวเราก็จะ boost ถึงเลเวล 4 กันแล้ว ทีนี้เราก็มากลับเข้าเรื่องกันนะครับผมว่าไอหีบเลือกชิ้นส่วนจอมเวท SSR นี่เนี่ย เราจะเลือกตัวอะไรขึ้น 5 ดาวดี เพราะถ้าเราทำการเก็บครบเลเวล 4 ทั้ง 5 map เนี่ยเราก็จะได้มา 5 กล่องพอดีนะ เพียงพอในการทำตัวละคร 10 ตัวที่มันมีให้เลือกเนี่ยขึ้น 5 ดาวแน่ๆ 1 ตัว ก็เดี๋ยวผมจะบอกความคิดของผมแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าการทำตัวไหนขึ้น 5 ดาวแล้วคุ้มที่สุดนะ เริ่มกันที่ตัวละครตัวแรกเนี่ยผมจะยกให้เป็นตัวละครอย่างหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณนะครับหรือว่าวิลเลียมแวนเจนนั่นเองนะ ถามว่าทำไมต้องเป็นหัวหน้าหน่วยวิลเลียมแวนเจนล่ะครับเหตุผลง่ายๆก็เพราะว่าตัวละครตัวนี้ในเซิร์ฟเวอร์ Japan ก็ยังคงมีคนใช้อยู่นะครับส่วนถามว่าทำไมเขาถึงยังเลือกใช้ตัวละครตัวนี้อยู่เนี่ยก็เพราะว่าเวลาอัพขึ้น 5 ดาวแล้วตัวละครตัวนี้โคตรโกงเลยนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูการอัพดาวกันว่ามันจะบวกค่า status อะไรนะครับหลักๆก็จะเป็นการเพิ่มค่า HP แล้วก็เพิ่มค่า DEF ใน 2-3 ดาวแรกก็จะเพิ่มแค่ 2 ค่านี้นะ แต่พออัพขึ้นดาวที่ 4 นะครับ ก็จะมีการเพิ่มค่า speed ขึ้นมานะครับผมและค่า speed ตอนทำขึ้น 5 ดาวเนี่ยจะอยู่ที่ 122 หน่วย ซึ่งก็จะเป็นตัวละครที่มีค่า speed ไวที่สุดในเกมนั่นเองนะครับผมและใน meta PVP ของเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ย speed ใครเร็วกว่าก็จะได้เปิดก่อนนั่นเองนะวันตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เลยเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมเชียร์ให้ทำขึ้น 5 ดาวมากๆ ใครที่มีตัวละครตัวนี้ก็เลือกเศษในการทำขึ้น 5 ดาวซะ เพราะว่าถ้าเราทำการทำขึ้น 5 ดาวนะครับผมระดับ LR เวล100เนี่ยค่า speed เริ่มต้นมันจะอยู่ที่ 126 หน่วยเลยนะ ยังไม่รวมกับศิลาที่จะสามารถทำการเพิ่มค่า speed อีก 3 หน่วย ความเร็วก็จะรวมเป็น 129 หน่วยเรียกว่าเร็วมากๆ และ skill ในการปลดดาว 2 ดาวกับ 5 ดาวเนี่ยก็ยังโกงอีกด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีโอกาส 30% ให้ผล buff เพิ่มความคล่องตัว 10%เมื่อได้รับความเสียหายนะ เป็นกลุ่มดาวที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เพียงแค่โดนโจมตีมา ก็จะมีโอกาส 30% ในการเพิ่มค่าความคล่องตัว 10%ส่วน 5 ดาวเนี่ยโอกาสก็จะเพิ่มจาก 30 มาเป็น 50% นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครตัวแรกที่ผมเชียร์ ถ้าใครมีมาแล้วเนี่ยก็เอาเศษทำให้มันขึ้น 5 ดาวไปเลย คุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าตัวละครตัวนี้ใช้ได้ยาวๆ ทีนี้ถ้าคนไม่มีตัวละครแวนเจนเลือกตัวละครอะไรทำ5ดาวดีล่ะพี่ ตัวละครตัวที่ 2 ที่ผมจะแนะนำเนี่ยผมก็ขอแนะนำเป็นลาเดสแล้วกันนะครับ การอัพขึ้น 5 ดาวของเจ้าตัวละครลาเดสเนี่ยหลักๆ ก็จะได้เป็นค่า HP กับค่า DEF และก็ค่าพลังตัวละครที่สูงขึ้น และก็จะได้ค่าในการลด damage เพิ่มเติมมาด้วยนะครับถึง 75 หน่วยเลยนะ ค่าตรงนี้ก็จะช่วยทำให้ค่าเจาะเกราะเนี่ยตีเราเข้าเบาลง และ skill ในการอัพขึ้น 2 ดาวแล้วก็ 5 ดาวเนี่ยเรียกว่าป่วนมากๆนะ ใครที่ได้ลงหอคอยเกียรติยศ แล้วเจอลาเดส5ดาวมาก็จะรู้ว่ามันป่วนขนาดไหน เพราะการอัพขึ้น 2 ดาวตัวละครตัวนี้เนี่ยเมื่อได้รับความเสียหายนะครับจะมีโอกาส 30%ที่จะให้ผลยั่วยุกับศัตรูเป็นเวลา 1 turn ตัวละครเราเนี่ยก็จะโดนบังคับให้ตีมันนะครับโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ส่วน 5 ดาวเนี่ยก็จะเปลี่ยนโอกาสเป็น 50%นะครับเรียกว่าตีไป 2 รอบก็ติดแน่ๆ1รอบนะครับสำหรับการติดยั่วยุ ตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวที่2แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่มีวิลเลียมนะครับสามารถทำตัวละครตัวนี้ขึ้น 5 ดาวได้เพราะว่า meta PVE หรือว่า PVP เนี่ยตัวละครตัวนี้ก็สามารถเล่นได้ยาวๆเหมือนกัน และที่นี่เผื่อว่าใครไม่มีทั้งตัวละครแวนเจนและก็ตัวละครลาเดสเนี่ยเราจะอัพตัวไหนขึ้น 5 ดาวดี ผมก็ขอแนะนำเป็นตัวละครอย่างชาร์ลอตและกัน การอัพขึ้น 5 ดาวของตัวละครชาร์ลอตเนี่ยก็จะได้ค่า DEF แล้วก็ค่า HP แล้วก็ค่าในการลด damage เนี่ยเพิ่มขึ้นมานะ ส่วนความสามารถในการปลดขึ้น 2 ดาวแล้วก็ 5 ดาวเนี่ยก็จะมีประโยชน์กับทีมเรามากๆเลยนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันจะให้ผลในการเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นนะครับ 2.5%หากศัตรูได้รับผลของการตีตาอยู่นั่นเองนะ ส่วน 5 ดาวเนี่ยผลในการเพิ่ม damage ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 5%ก็เป็นตัวละคร debuff ตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าปั้นขึ้น 5 ดาวดีมากๆ และตัวละครตัวนี้ผมก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับ เพราะมันเป็นตัวละครที่เปิดกาชา 10 ครั้งแรกได้กันมาทุกคน ทีนี้ถ้าเราไม่ชอบ 3 ตัวนี้แล้วเราต้องการเอาไปอัพตัวละครตัวอื่นอย่างมาได้หรือเปล่า มาก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับถ้าเราต้องการที่จะอัพมันขึ้น 5 ดาว การอัพมาขึ้น 5 ดาวเนี่ยนอกจากเราจะได้ base stat ที่สูงแล้วนะครับก็ยังได้ค่า def ค่า HP แล้วก็ค่าในการลด damage มาที่เยอะมากๆด้วย ส่วน skill ในการปลด 2 ดาวแล้วก็ 5 ดาวของมาเนี่ยก็จะเป็น skill ในการลดความเสียหายที่ได้รับลง 5%นะเมื่อโดนโจมตี จากที่ถึกอยู่แล้วนะครับการปลดดาวก็จะทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยยิ่งถึกแล้วก็ยิ่งอึดมากขึ้นไปอีก เพราะว่า 5 ดาวเนี่ยจะลดความเสียหายที่ได้รับเมื่อโดนโจมตีลงถึง 10%เลยนะ ส่วนถ้าไม่ต้องการปลดตัวแท้งเนี่ยผมก็ขอแนะนำเป็นตัวละครอย่างโลตัสและกันเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อัพดาวขึ้นมาก็คุ้มค่ามากๆ การอัพตัวละครโลตัสขึ้น 5 ดาวเนี่ยเราก็จะได้ค่า ATK ค่า MATK แล้วก็ค่า DEF ที่เพิ่มขึ้นมา skill ในการปลด 2 ดาวของตัวละครโลตัสก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะจะมีโอกาส 25%ที่จะให้ debuff ลดพลังโจมตีทั้งหมด 10%กับศัตรูเป็นเวลา 1 turn นะ เมื่อทำการโจมตี ส่วน 5 ดาวเนี่ยโอกาสก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 35%นะครับที่จะลดพลังโจมตีทั้งหมด 12%กับศัตรูเป็นระยะเวลา 1 turn ก็ตัวละครโลตัสเนี่ยไม่ว่าจะเป็น skill พิเศษหรือว่า skill การโจมตีธรรมดาเนี่ยมันโจมตีเป็นหมู่อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเวลาที่มันทำการโจมตี ก็จะมีโอกาสในการติด skill นี้นะครับในการลดพลังโจมตีกับศัตรูค่อนข้างสูงมากๆนะโจมตีไป 4 ตัวก็น่าจะติดสักตัว 2 ตัวนะครับในการโดน buff ลดพลังโจมตีสำหรับตัวละครที่ผมจะแนะนำให้เลือก 5 ตัวก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับส่วนอีก 5 ตัวที่เหลือเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะโดยเฉพาะตัวละครที่ไม่น่าอัพดาวเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นแจ็คนะครับผมตัวละครเลโอโพนะ2ตัวนี้ไม่ค่อยน่าอัพดาวสักเท่าไหร่เลยนั่นเองนะครับส่วนเซลลี่ในการอัพดาวก็จะเป็นการเพิ่มเลือดนะครับผมเมื่อเริ่มต้น wave นะก็อาจจะดูไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่ ส่วนหัวหน้าหน่วยวาดรูปก็จะเป็นการเพิ่ม damage นะครับเวลาโจมตี ซึ่งตัวละครมันเป็นสาย debuff ก็ไม่รู้ว่าจะเพิ่ม damage ไปทำไม เอาเป็นว่าหีบในการเลือกชิ้นส่วนจอมเวท SSR ที่เราจะได้รับมาฟรี 5 กล่องทุกคนแน่นอนนะครับถ้าเราทำการเก็บเลเวลชื่อเสียงเนี่ยผมก็แนะนำให้ทำเป็นตัวใดตัวหนึ่งขึ้น 5 ดาวไปเลยจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าตัวละครขึ้น 5 ดาวเนี่ยประโยชน์มันจะเก่งขึ้นเยอะเลยนะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะเลือกเป็นตัวละครอย่างแวนเจนแน่นอนนะครับส่วนท่านผู้ชมถ้าไม่มีแวนเจนก็ลาเดสนะไม่มีลาเดสก็ตัวละครอย่างชาร์ลอตแล้วกันเพราะว่า 3 ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าได้ใช้บ่อยมากๆนะ ส่วนถ้าไม่มี 3 ตัวนี้ก็คอยไปเลือกโลตัสหรือไม่ก็มาก็ได้เหมือนกัน ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อาจจะได้กล่องนี้มาแล้วแต่ยังลังเลไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนดีหรือว่าคนที่กำลังจะได้กล่องอันนี้มานะครับและก็ไม่รู้ว่าจะอัพตัวไหนดีนะ ผมก็แนะนำให้อัพตัวเดียวขึ้น 5 ดาวไปเลยนะครับผมมันจะดีที่สุด แนะนำสุดๆก็จะเป็นตัวละครอย่างแวนแจนนะ เป็นตัว late game ในเซิร์ฟเวอร์ Japan ก็ยังคงเห็นใช้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าตัวละครลาเดสค่อยๆ หายไปแล้ว หลักๆ ก็จะมีเพียงแค่แวนแจนเท่านั้นแหละครับที่ยังพอเห็นอยู่ ไม่ก็ตัวละครมาแล้วก็โลตัสที่พอเห็นอยู่บ้างนะครับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวบ๊ายบายแล้วกันนะครับ